มาครับมาจัด tier list กันดีกว่านะฮะจะเจอนักมวยปล้ำคนไหนโดมินิกมิสเตริโอโอ้โหเรียกได้ว่า อันนี้เป็น tier list เรื่องฝีมือการปล้ำแล้วกันนะคิดง่ายดีเพราะถ้าคิดเรื่องอื่นนี่น่าจะลำบากอยู่นะคิดเรื่องฝีมือการปล้ำโดมินิกตอนนี้ก็ให้ดีไปก่อน แต่ character นี่คือดีมากชั่วโมงนี้แต่นั่นแหละเท่าฝีมือนี่ถือว่าพัฒนาการค่อนข้างแย่พอสมควร ไม่ต้องบอกว่าพัฒนาการช้านะจะบอกแย่ก็ไม่เชิง นะครับจินเดอร์มาฮาวอ่ะแชมป์โลก WWE ฝันร้ายของ SmackDown กุนเตอร์โอ้โหนะ แต่ปีนี้นี่คือปล้ำน้อยจัง มาหายหายไม่รู้ WWE คือเอาไปแอบซะเยอะอ่ะ เสียดายแบบฟอร์มการปล้ำปีที่แล้วนะหรือปีก่อนๆหน้าอะไรเงี้ยคือพอได้ปล้ำเรื่อยๆโชว์ฟอร์มมันก็ top อะนะ คลอดิโอ คาสเซนโยลี่หรือว่าเซซาโร่นะจริงๆอันนี้ก็เทพมากเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้อยู่กับ aew เนาะดอฟซิกเลอร์ ก็ดีมากแต่ผมอยากจะให้ <laughs> พื้นที่กับ ตัวเทพกว่านี้ ก็เก่งมากนะดอฟนะแต่จะหนักไปทางเซลโคฟี่คิงสตัน อ่ะก็ประมาณ จริงโคฟี่เนี่ยผมว่าห่างจากดอฟนะดอฟในพื้นฐานมวยปล้ำสมัครเล่นเจ๋งมากเซมิเซนนะครับ อ่ะจัดไปสัก B แล้วกัน จริงดีกว่านั้นแหละ รอลุ้นเผื่อมีตัวเทพโผล่มาใช่ไหมเอาเป็นว่าผมจะจัดอันอื่นให้ครบเลยแล้วก็อันสุดท้ายไปลุ้นกันแล้วกันสำหรับเบอร์ S นะ Edge หรือพี่โคบอดัมโคบแลน ผมให้สัก B แล้วกัน ดีนแอมโบรส จอห์นม็อกซ์ลีย์ ก็ต้อง A เลยครับ The Bag AEW สั่งอะไรทำได้หมดเป็นตัวดีตัวร้าย ออสติน เธียรี่ ผมว่าช่วงหลังนี่ถือว่าคนชอบเป็นพิเศษเพราะอยากเชียร์อยากให้แบบมีบทบาทอะไรอย่างนี้แต่ผมว่ามันเชียร์กัน จนเรียกไงเชียร์กันแบบมันต่อต้านกันระหว่าง Triple H มันไม่ดันใช่ไหมเป็นตัว Triple H ไม่รักอะไรเงี้ยทำไปทำมาแม่งกลายเป็นคนอวยกันแบบเวอร์ไปแล้วผมว่าเพราะจริงๆเอาฝีมือออสติน เธียรี่ก็คือเฉยๆนะไม่ได้ดีมากขนาดนั้น ลุคดีอะลุคดี The Big Show Big Show เนี่ยจริงๆเป็นนักมวยปล้ำตัวใหญ่ที่มหัศจรรย์มากนะ แต่แน่นอนแหละพอแก่ก็หมดสภาพเพราะว่าร่างกายไม่ดีนะ ตามสไตล์คนตัวใหญ่คนแบบร่างยักษ์อะนะ จอห์นนี่กากาโน่ไม่คิดว่าจะต้องมา เกรดเดียวกับโคฟี่แต่ก็ต้องอยู่ตรง